เอา
เอา Action
สวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับ
เออ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อผมพิทยาเข็มมาครับนักเตะทีมพระคุณครับ สโมสรพระคุณยูไนเต็ด
เราจะได้จะได้ถ้วย แล้วทำไงนี่คุณภูมิใจหรือเปล่าที่กับการ
อ๋อก็จะได้ถ้วยนี้มานะครับเหนื่อยครับจะบอกว่าเหนื่อยมากกินเหล้าเหนื่อยมากนะครับกินเหล้าเหนื่อยมากกว่าจะได้ทีนี้ก็เลือดตัดกระเด็นเหมือนกันนะครับนี่ครับนี่เพิ่งสดๆครับ
ครับ
อันนี้อาจจะไม่ไหม้มาแล้ว พระคุณครับได้ทีมพระคุณเป็นปีเฮงของเราจริงๆครับ
อ่ะแล้วแล้วอันนี้ถ้วยมาจากไหนครับเนี่ยเนี่ย
อันนี้ครับมาจาก ตะจงครับตะจงพิษนะครับนี่ครับมาจากนิคมเขตนะครับ
อ่ะไปไปทำมาทำไมนะอะไรนะ
ไปลักเข้ามาครับเขาก็ไม่ใช่นะครับเขาไม่ได้ขโมยเข้ามาฝีมือทั้งนั้นแหละฝีมือทั้งนั้นแหละไม่ได้ขโมยเข้ามาดอก
โอ้โห ผม
ถ้าไม่มีผมนะ
ผมติดตามคุณมานานแล้ว
เอาครับนี่ครับ นี่ครับตัวนี้
สุดยอดมากเลยครับ
ครับตัวนี้นะครับ
ครับ
สามไอ้สามอ่ะ
เออ
<laughs>
เออ